Good Morning Teacher Podcast Podcast เพื่อการฝึกภาษาอังกฤษยามเช้า ก่อนเข้าเรียน ก่อนทำงาน หรือฟังก่อนนอนก็ได้
Stand up, please.
Good morning, teacher.
podcast ฝึกภาษาอังกฤษฉบับคนวัยทำงานของครูดิวนะคะ วันนี้จะมีประโยคให้ถึง 50 ประโยคด้วยกันค่ะ ทั้งการพรีเซนต์งาน ผู้ที่ประชุมอย่างมืออาชีพ เพื่อให้คนทำงานอย่าง professional นะคะ และมาพร้อมกับรูปประโยค คำศัพท์ และสำนวนที่น่าใช้ค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นในการทำงานนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะว่าระหว่างฟังเนี่ยให้พยายามพูดตามออกเสียงตามครูดิวด้วยนะ และถ้าฟังไม่ออกไม่เป็นไรค่ะ สามารถกลับมาฟังซ้ำๆบ่อยๆ รับรองว่าจะจำได้ไม่มีลืมแน่นอนนะคะ ภาษาอังกฤษของเรานะคะจะพัฒนาไปอย่างเป็นธรรมชาติ และไม่ต้องมาท่องจำแกรมมาให้เหนื่อยแน่นอนค่ะ แต่ก่อนจะเริ่มต้นประโยคกันนะคะ ใครที่ชอบคอนเทนต์ฝึกภาษาอังกฤษแบบนี้เนี่ยสามารถ support ครูดิวและทีมงานเนี่ยง่ายๆค่ะ แค่สมัครสมาชิกครูดิวแค่ 50 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ และส่งกำลังใจด้วยการกดปุ่ม Super Thanks ง่ายๆแค่นี้เอง ใครสะดวกแบบไหนจะสมัครสมาชิกรายเดือน หรือว่ากดในรูปแบบ Super Thanks เนี่ยก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มฟังกันเลยค่ะ เริ่มจากถ้าเราประชุมพร้อมกันนะคะ และบอกว่ามาเริ่มประชุมกันเลยนะคะ ให้พูดว่า Good morning everyone, let's start our meeting promptly. Good morning everyone, let's start our meeting promptly. สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะ เรามาเริ่มประชุมกันเลยไหม Promptly แปลว่าทันทีทันใดนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าต้องการขอบคุณที่ทุกคนมาวันนี้นะคะ ให้พูดว่า Thank you for joining us today. Thank you for joining us today. We have a packed agenda. We have a packed agenda. คำว่า agenda มันแปลว่า วาระหรือประเด็นที่คุยกันค่ะ วันนี้เนี่ยพวกเรามีประเด็นหลากหลายมาคุยกันนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ ถ้าต้องการที่จะรีวิวความคืบหน้าของงานที่สั่งไปแล้วเนี่ย ให้พูดอย่างนี้ค่ะ I like to begin by reviewing last week's progress. I like to begin by reviewing last week's progress. ก็คือผมเนี่ยอยากจะเริ่มต้นด้วยการรีวิวนะคะ ความคืบหน้าของสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงบ้าง ทีนี้บางคนในห้องอาจจะไม่มีเอกสารที่จำเป็นต้องใช้ในการร่วมประชุมค่ะ ให้เราพูดอย่างนี้ค่ะ Let's ensure everyone has the necessary documents before we proceed. Let's ensure everyone has the necessary documents before we proceed. ก่อนจะเริ่มเนี่ยให้มั่นใจกันก่อนนะว่าทุกคนเนี่ยมี necessary documents คือเอกสารที่จำเป็นค่ะ ก่อนที่เราจะ proceed คำว่า proceed คำนี้น่าสนใจมากค่ะ เป็นภาษา formal สุดๆเลยค่ะ แปลว่า continue ก็คือทำต่อหรือเริ่มประชุมต่อนั่นเอง ต่อมาเนี่ยถ้าจะบอกว่า เฮ้ย มีใครสักคนช่วยจดวาระการประชุมได้ไหมคำว่าวาระประชุมใช้คำว่า minutes นะฮะ ตัวอย่างเช่นค่ะ Could someone please take the minutes of the meeting? Could someone please take the minutes of this meeting?
Minutes แปลว่าผลการประชุมค่ะ ถ้าแปลไทยแปลว่า พอจะมีใครสักคนช่วยจดบันทึกผลการประชุมได้ไหม ต่อไป number six ค่ะ ก่อนประชุมเนี่ยมันจะมีคนบอกว่าเรามาโฟกัสที่เรื่องหลักๆกันไหมด้วยการพูดว่า Let's keep our discussion focused on the main points. Let's keep our discussion focused on the main points นะครับแปลว่าเนี่ยเรามา keep focus แปลว่าเหมือนกับว่ารักษาประเด็นหลักๆเนี่ยให้อยู่เฉพาะ main points หรือว่าประเด็นหลักได้ไหม ประโยคต่อมาค่ะ I appreciate everyone's input. Let's continue brainstorming ideas. ถ้าแปลไทยแปลว่าอย่างนี้ค่ะ คือฉันเนี่ยรู้สึกขอบคุณกับความเห็นทุกคนนะคำว่า input นะฮะในแง่การประชุมเนี่ยแปลว่าความเห็นหรือ opinion นั่นเองค่ะ และพูดต่อว่า brainstorming ถ้าแปลไทยแปลว่า ระดมไอเดียค่ะ ก็คือมาช่วยกันระดมไอเดียกันต่อเลย Could we table that discussion for our next meeting? คำว่า table คำนี้เนี่ยน่าสนใจมากค่ะ Could we table that discussion for our next meeting? ถ้าแปลไทยคือคำว่า table นอกจากแปลว่าโต๊ะนะฮะ table ยังแปลว่ายกยอดไปครั้งถัดไป ประโยคนี้จึงแปลว่า เราสามารถ table ยกยอด discussion ครั้งนี้เนี่ยไปที่ our next meeting ได้ไหม การประชุมครั้งหน้า เราคุยกันอีกทีได้ไหมคะ ประโยคต่อมาค่ะ Let's aim to finalize this proposal by the end of this week. Let's aim to finalize this proposal by the end of this week. แปลว่ามาช่วยกัน finalize this proposal คือปิดข้อเสนอนี้ฮะ เหมือนกับเรามาช่วยกัน finalize ให้จบนะฮะ ให้ทันนะ by the end ภายในสิ้นสัปดาห์นี้นั่นเอง และประโยคนี้ค่ะ น่าใช้มาก ๆ นะฮะ เวลาที่เราจะบอกว่า เฮ้ย เสียงดังคุณช่วยปิดไมโครโฟนก่อนได้ไหมนะฮะ พูดไปเลยค่ะ Could everyone please mute their microphones when not speaking? Could everyone please mute their microphones when not speaking? ทุกคนนะช่วยกัน mute ก็คือปิดไมโครโฟนค่ะ ตอนที่ไม่พูดได้ไหม มาถึงประโยคที่ 11 แล้วค่ะนะคะ บอกว่า Let's circle back to the budget discussion after the break. คำว่า circle back มันแปลว่าเหมือนกับว่ากลับมาพูดอีกครั้งหนึ่ง หรือว่า go back to นั่นเองนะคะ ก็คือเนี่ยเราจะกลับมาพูดถึงเรื่องของ the budget discussion คือถกเถียงกันเรื่องของงบประมาณอีกครั้งหนึ่ง after the break หลังจากที่ break กันแล้วค่ะ I'll follow up with each of you regarding our action items. I'll follow up with each of you regarding our action items. Follow up มันแปลว่าอะไรคะ แปลว่าติดตามอัปเดตนั่นเองค่ะ ฉันเนี่ยจะขออัปเดตติดตามผลจากพวกคุณนะเป็นรายคนเลยนะคะ Regarding our action items regarding คำนี้เนี่ยนอกจากแปลว่าเคารพนะยังแปลว่าเกี่ยวกับด้วยเลยค่ะ เกี่ยวกับงานที่คุณต้องทำนั่นเองคือ action items ของคุณ คำต่อมาเนี่ยเวลาที่มีการทะเลาะกันหรือไม่ก็แบบไม่เคารพกันนะฮะในการประชุมอาจจะมีการเถียงกันบ้างเนี่ยให้พูดคำนี้ค่ะ Let's keep the conversation constructive and respectful. Let's keep the conversation constructive and respectful. ถ้าแปลไทยแปลว่าเนี่ยเรามาทำให้การพูดคุยครั้งนี้นะฮะเป็นการพูดคุยที่แบบว่า constructive คือสร้างสรรค์แล้วก็ respectful ก็คือเคารพซึ่งกันและกันค่ะคำถามต่อไปเนี่ยน่าพูดมากๆเลยคือคำว่า Could you provide an update on the client's status? Could you provide an update on the client's status? นะฮะคำว่า provide คำนี้แปลว่าให้นะคือแปลว่าคุณช่วยอัปเดตหรือคุณช่วยให้อัปเดตนะฮะและอัปเดตมักจะมาคำว่า on ค่ะก็คืออัปเดตเรื่องของ status คือสถานะของลูกค้ารายนี้นั่นเองค่ะ 15 I like to acknowledge the hard work of our team this week. I like to acknowledge the hard work แปลว่าฉันเนี่ยยอมรับนะรับทราบดีถึงการทำงานที่เต็มที่ของทีมของเราในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะคำต่อมาคือน่าพูดมากคือคำว่าเราเนี่ยมีความเข้าใจตรงกันหรือเปล่านะฮะเราใช้คำนี้ค่ะ Let's ensure we are on the same page regarding our goals. Let's ensure we are all on the same page regarding our goals. ก็คือมาเช็คกันหน่อยสิ ensure คือทำให้มั่นใจค่ะมาเช็คกันว่าพวกเราเนี่ย on the same page เป็นสำนวนนะฮะแปลว่าเข้าใจกันตรงกันนะฮะในเป้าหมายของเรานะคะต่อไปหมายเลข 17 ค่ะ I'll send out a summary email of today's meeting later. I'll send out a summary email of today's meeting later. ถ้าแปลไทยคือฉันเนี่ยจะส่งอีเมลสรุปการประชุมวันนี้เนี่ยให้กับทุกคนในภายหลังนะคะ Could you clarify your point for the rest of the team? Could you clarify your point for the rest of the team? แปลว่าอะไรคะ Could you clarify คำว่า clarify แปลว่าขยายความค่ะ คุณช่วยขยายความถึง your point ประเด็นของคุณนะฮะให้กับ for the rest of the team ให้กับทีมที่เหลือให้เข้าใจประเด็นของคุณมากขึ้นนั่นเอง หรือบางทีเนี่ยก็หาทางออกไม่ได้ก็ต้องหาทางออกที่เป็นตัวเลือกค่ะ ใช้คำนี้นะคะ Let's explore alternative solutions to this problem. Let's explore alternative solutions to this problem. คำว่า let's explore ก็คือมาสำรวจกันค่ะ ว่าจะมี alternative solution หรือทางออกที่เป็นทางเลือกอื่นนะคะให้กับปัญหานี้ได้หรือเปล่าคำที่ 20 นะคะ คำที่ 20 ค่ะ I appreciate everyone's flexibility regarding our deadline. ฉันขอขอบคุณมากเลยนะสำหรับความยืดหยุ่นของทุกคนที่มีต่อ deadline หรือวันส่งงานของเรานั่นเอง Let's aim for a more efficient process moving forward. Let's aim for a more efficient process moving forward. Let's aim for แปลว่าเรามาหากระบวนการหรือว่าเรามาตั้งหน้าตั้งตาโฟกัสไปหาเลยคะ A more efficient process แปลว่ากระบวนการทำงานแบบใหม่ค่ะ ในการที่ moving forward ต่อจากนี้ไป moving forward สำนวนนี้แปลว่าต่อจากนี้ไปนะฮะ Number 22 เลข2 Could you provide some context for those who may be unfamiliar? Could you provide some context for those who may be unfamiliar? ถ้าแปลไทยคือ คุณช่วยให้ context คือบริบทนะฮะ ให้กับคนที่ยังแบบ unfamiliar ก็แปลว่ายังไม่คุ้นเคยหรือนึกภาพไม่ออกนั่นเองค่ะ ต่อมา Let's prioritize our tasks based on urgency and importance. Let's prioritize our tasks based on urgency and importance. ถ้าแปลไทยคือ let's prioritize ว่าเรามาจัดลำดับความสำคัญนะฮะของงานของเราค่ะ based on ก็คือโดยขึ้นอยู่กับนะคะ urgency ความเร่งด่วนแล้วก็ importance คือความสำคัญของงานนั่นเอง ประโยคต่อมาค่ะ จะบอกว่าพรุ่งนี้ไม่มาทำงานนะ ให้บอกว่า I'll be out of the office tomorrow but reachable via email. I'll be out of the office tomorrow but reachable via email. ถ้าแปลไทยคือ ฉันเนี่ย out of แปลว่าไม่อยู่หรืออยู่ข้างนอกค่ะ office พรุ่งนี้นะ แต่ว่า reachable reachable ถ้าแปลไทยแปลว่า สามารถติดต่อได้ผ่านทาง via email คือผ่านทางอีเมลนะคะ มาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ number 25 Let's allocate resources accordingly to meet our goals. คำว่า allocate มันแปลว่าจัดสรรค่ะ เหมือนกับแบ่งสรรปันส่วนนะฮะ เราเนี่ยมาจัดสรรปันส่วนทรัพยากรของเราค่ะ resources คำนี้ชอบเติม s เสมอนะคะ accordingly to ก็คือแปลว่าให้เหมาะสมให้เข้ากับค่ะ เพื่อที่จะ meet our goals คือมาบรรลุเป้าหมายของเรานั่นเอง Number 26 นะฮะ Could you provide a brief overview for those who missed the last meeting? Could you provide a brief overview for those who missed the last meeting? Could you provide a brief overview for those who missed the last meeting? ถ้าแปลไทยคือคุณช่วยแบบว่า provide เหมือนกับว่าช่วยสรุปภาพนะฮะ a brief overview คือสรุปภาพคร่าวๆก่อนได้ไหมสำหรับคนที่แบบว่า missed the last meeting คือไม่ได้มาการประชุมครั้งก่อนค่ะ Let's revisit this topic when we have more data available. ก็คือเราเนี่ยมา revisit คำนี้สวยมากนะฮะคำว่า revisit เนี่ยมักจะแปลว่าเราค่อยย้อนกลับมา ไม่ใช่มาเยี่ยมคนนะ แต่เป็นกับย้อนกลับมาคุย กลับมาพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ เป็น conversation นะฮะ คือเฮ้ย ไว้เดี๋ยวเนี่ยค่อยมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเรื่อง topic นี้นะฮะ เมื่อเรามีข้อมูลมากขึ้นนั่นเองค่ะ more data available.
I appreciate everyone's dedication to this project. I appreciate everyone's dedication to this project. Appreciate คือขอบคุณ เล็งเห็นถึงนะฮะ หรือว่ารับทราบดีค่ะ เกี่ยวกับความมุ่งมั่นของทุกคนนะ dedication ความมุ่งมั่นค่ะ ที่มีต่อ project นี้ dedication มันจะตามด้วย to นะฮะ dedication to this project. Let's wrap up this discussion so we can move on to the next agenda item. แปลว่าอะไรคะ เรามารวบรัดประเด็นนี้ให้จบก่อนดีกว่าค่ะ Wrap up แปลว่าสรุปหรือรวบรัดนะฮะ เราจะได้สามารถจะ move on คือไปคุยกันต่อนะฮะ ใน next agenda item คือในหัวข้อถัดไปของวาระประชุมครั้งนี้นั่นเอง และคำต่อมาคำว่า Could you share your expertise on this topic with the team? Could you share your expertise on this topic with the team? ก็คือในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะฮะคำว่า expertise คือความเชี่ยวชาญของคนนะคะ คุณพอจะช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณเนี่ยในหัวข้อนี้แก่คนในทีมได้ไหม Let's schedule a follow-up meeting to track our progress. Let's schedule a follow-up meeting to track our progress. ถ้าแปลไทยคือ Let's schedule มากำหนดเวลาค่ะ หรือมากำหนดเรื่องของอะไรคะ A follow-up meeting คือคำว่า follow up มันแปลว่าติดตามผลค่ะ ประชุมเพื่อติดตามผลนะคะ To track our progress ก็คือเพื่อจะติดตามนะคะ progress แปลว่าความคืบหน้าของเรานั่นเอง Could you summarize the key points for us? Could you summarize the key points for us? ถ้าแปลไทยคือ summarize ว่าสรุปค่ะนะคะ คุณช่วยสรุปเนี่ย key points ก็คือเหมือนกับประเด็นหลักๆ ให้กับเราได้ฟังกันได้ไหม ต่อไปค่ะคำนี้เนี่ย ถ้าจะบอกว่าเนี่ยนะ พอจะถามว่า เฮ้ย มีอุปสรรคอะไรหรือเปล่านะคะ สามารถพูดเลยค่ะ Let's consider the potential challenges we might face. Let's consider the potential challenges we might face. ค่ะคำว่า let's consider คือมาร่วมกันพิจารณานะคะถึงอะไรคะ challenges คือโอกาสไม่ใช่ challenges แปลว่าอุปสรรค challenges มันแปลว่าอุปสรรคนะที่มัน potential อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ We might face คำว่า face คำนี้เนี่ยมันแปลว่าไม่ใช่แปลว่าหน้านะฮะ แต่มันแปลว่าเผชิญหน้า หรือ experience ประสบกับสิ่งนั้นเองค่ะ I'll send out the meeting agenda for our next session. ถ้าแปลไทยนะฮะ I'll send out แปลว่าฉันจะส่งให้นะ อะไรเอ่ย the meeting agenda วาระการประชุมค่ะ for our next session แปลว่าเพื่อการประชุมครั้งถัดไปนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ number 35 Let's aim for a consensus on this issue. Let's aim for a consensus on this issue. แปลว่าอะไรคะ Let's aim for แปลว่ามาร่วมกันค่ะ มาร่วมกันหาคำตอบนะฮะเรื่องของ consensus แปลว่าการตกลงร่วมกันนะฮะ consensus แปลว่าการตกลงร่วมกันค่ะ ของปัญหา on this issue ปัญหานี้ดีกว่า Could we explore additional resources to support this project? พวกเราสามารถที่จะ explore แปลว่าค้นหาค่ะ แปลไทยคือพวกเราสามารถที่จะไปหาทรัพยากรเพิ่มเติม additional resources นะฮะ to support เพื่อที่จะ support หรือสนับสนุนนะฮะโปรเจกต์นี้ได้ไหม ต่อไป number 37, let's schedule a training session for the new software. Let's schedule a training session for the new software. ถ้าแปลไทยคือ เรามากำหนดเวลานะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ training session คือช่วงเวลาหรือคาบในการ training คืออบรมนั่นเองค่ะ ในการใช้ซอฟต์แวร์ตัวใหม่ของบริษัทเรานั่นเอง Could you provide feedback on the latest draft? Could you provide feedback on the latest draft? คุณช่วยติชม provide feedback คือเหมือนกับว่าให้ feedback กลับมาหน่อยค่ะ เรื่องอะไรคะ on the latest draft คำว่า draft แปลว่าเหมือนกับว่า draft คือแบบร่างนะคะ ที่เราร่างคร่าวๆเอาไว้ค่ะ ล่าสุดให้ฉันได้ไหม Let's ensure everyone has the chance to voice their opinions. อันนี้คือดีมากค่ะ ก็คือเนี่ยอย่าลืมเช็คนะ ให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสในการนำเสนอความคิดเห็นของตัวเองนั่นเองค่ะ Number 40. I appreciate everyone's patience as we work through this issue together. แปลว่าอะไรคะ I appreciate everyone's patience แปลว่าฉันเนี่ยรู้สึกขอบคุณซาบซึ้งมากเลยเกี่ยวกับความอดทนของทุกคนนะฮะ As we work through ในขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังทำงานผ่านเลยคะ this issue together ผ่านประเด็นหรือปัญหาเหล่านี้ไปร่วมกันค่ะ หรือแปลว่าฝ่าฟันปัญหาไปด้วยกันก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ number 41. Let's aim for a smooth transition to the new system. Let's aim for a smooth transition to the new system. คำว่า smooth transition คือการเปลี่ยนผ่านหรือเปลี่ยนแปลงนะคะไปอย่างราบรื่นค่ะ ถ้าแปลไทยคือ เรามาหาทางเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานเนี่ยไปสู่ระบบใหม่นะคะให้มันเป็นไปอย่างราบรื่น ปลอดภัย ให้เป็นไปอย่าง smooth แปลว่าราบรื่นนั่นเองค่ะ Number 42. Could you provide a timeline for this project? คุณช่วยให้ timeline ง่ายๆนะคะสำหรับโปรเจกต์นี้ได้ไหมนะคะก็คือเหมือนกับจะเสร็จเมื่อไหร่เริ่มเมื่อไหร่ค่ะก็ a timeline นั่นเอง Let's celebrate our achievements at the end of the quarter. Let's celebrate ก็คือมาเฉลิมฉลองนะฮะกับ achievements ความสำเร็จของเราค่ะ ที่ได้กันมาตอนที่จบ quarter at the end of the quarter นั่นเอง Quarter แปลว่าไตรมาสนะคะ ก็คือ 3 เดือนนั่นเองค่ะ Could we delegate some tasks to lighten the workload? Could we delegate some tasks to lighten the workload? ก็คือเพื่อเราเนี่ยสามารถที่จะแจกจ่าย delegate แปลว่าแจกจ่ายงานออกไปนะฮะ เพื่อที่จะอะไรเอ่ย to lighten lighten light แปลว่าเบา lighten คือทำให้มันเบาลงนั่นเองค่ะ แปลว่าลดภาระก็ได้นะฮะ เพื่อลดภาระการทำงานของเราให้ลดลงนั่นเอง ต่อมาคำนี้ค่ะ Let's gather feedback from the team before making a decision. คำว่า gather feedback คำว่า gather คำนี้เนี่ยมันแปลว่ารวบรวมไป collect ไปรวมกันมาค่ะ เราเนี่ยไปรวบรวมคำติชมจากทีมอื่นๆเนี่ยก่อนที่จะตัดสินใจกันดีกว่าไหม Could we arrange a team building activity for next month? Could we arrange a team building activity for next month? Arrange แปลว่าจัดแจงหรือจัดหานะฮะ พวกเราจะสามารถที่จะจัดหาเวลาสำหรับกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์ค่ะคำว่า team building activity คือกระชับความสัมพันธ์ผ่านกิจกรรมนะฮะของคนในทีมในช่วงเดือนหน้าได้ไหมอะและ 4 คำสุดท้ายค่ะ Let's establish clear communication channels for this project. Let's establish clear communication channels for this project ก็คือเนี่ยคำว่า establish แปลว่ากำหนดนะฮะหรือแปลว่าสร้างขึ้นมาค่ะ เรามากำหนดช่องทางสื่อสารให้ชัดเจนนะคะสำหรับคนทำโปรเจกต์นี้กันหน่อยดีไหม และคำต่อมา Could you provide a cost estimate for this proposal? Could you provide a cost estimate for this proposal? คุณช่วยประมาณค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะคะสำหรับโปรเจกต์นี้ให้หน่อยได้หรือเปล่า For this proposal คือสำหรับข้อเสนอครั้งนี้เนี่ยให้หน่อยได้ไหมคำต่อไปนี่คือเท่มากค่ะ คือ Let's set smart goals for the upcoming quarter. คำว่า smart goal smart S M A R T เขียนตัวใหญ่ทั้งหมดนะฮะ เป็นคำย่อค่ะ smart goals จึงแปลว่าดังนี้ S มาจากคำว่า specific แปลว่าเจาะจงค่ะ goal ที่ smart นะฮะ ไม่ใช่ goal ที่ฉลาดนะ แต่เป็นคำย่อทั้งหมดอยู่ 5 ตัวด้วยกันค่ะ ไปทีละตัวนะฮะคำว่า S มาจากคำว่า specific แปลว่าเป้าหมายต้องชัดเจน เจาะจงไปเลยเราต้องการอะไร M มาจากคำว่า measurable measurable แปลว่าสามารถวัดผลได้ A มาจากคำว่า achievable achievable แปลว่าสามารถทำได้จริงค่ะ R มาจากคำว่า relevant relevant แปลว่าเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังมุ่งไป T มาจากคำว่า time bound time bound มันแปลว่าอยู่ในกรอบของเวลาที่เหมาะสมค่ะ ไม่ใช่ทำเป็นปีนะคะแล้วก็ไม่เสร็จ ไม่ใช่ว่าทำเป็นปีแล้วไม่เสร็จสักทีค่ะ smart goal จึงแปลว่า goal ที่ smart ซึ่งมีอยู่ 5 อย่างนั่นเอง และประโยคสุดท้ายนะ 50 เนี่ยเป็นประโยคที่โหดูฟังแล้วแบบฉลาดขึ้นเยอะมากเลยค่ะ และสวยมากๆ เขาบอกว่า Could you share your insights on the market trends? Could you share your insights on the market trends? ถ้าแปลไทยคือ คุณช่วยแชร์ข้อมูลเชิงลึกนะฮะ เกี่ยวกับเทรนด์ของตลาดเนี่ยให้ฉันหน่อยได้ไหม
Thank you, teacher.
จบแล้วค่ะสำหรับประโยค 50 ประโยคด้วยกันสำหรับคนทำงานนะฮะที่อยากจะพรีเซนต์งานเก่งๆพูดประชุมอย่างคล่องแคล่วมืออาชีพ หรือแม้แต่ครูเนี่ยถ้าเธอฟังจบนะฮะก็หวังว่าเธอเนี่ยจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ ทั้งคำศัพท์ ประโยค แล้วก็การแปลที่ถูกต้องด้วยนะคะสำหรับใครนะฮะที่อยากจะเก่งภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยครูดิวขอแนะนำเซตนี้เลยค่ะ Box Set Conver พูดมัน 4 เล่ม 4 หมวด 4,000 ประโยคนะฮะรวมประโยคที่ฝรั่งเขาใช้จริงทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะทำงานท่องเที่ยวชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่ชวนฝรั่งคุยค่ะ ก็มีสอนให้หมดทั้ง 4 เล่ม 4,000 ประโยคจุกๆ ไปเลย ไม่พอนะฮะ ทุกเล่มเนี่ยมี QR code ที่สแกนปุ๊บเนี่ยจะเข้าสู่คอร์สเพื่อฟังเสียง native speaker หรือเจ้าของภาษาได้เลยค่ะ ช่วยเราเนี่ยสามารถพูดและออกเสียงได้อย่างถูกต้อง แม่นยำแค่ฟังค่ะ แล้วก็จำเนี่ยก็พูดตามได้เลย เพราะหนังสือเนี่ยมีทั้งคำอ่านคำแปลให้ครบเลยค่ะ ไม่พอนะยังมี AI ค่ะ ระบบจับเสียงพูดของเรา เหมือนจำลองสถานการณ์ให้เราเนี่ยมีโอกาสฝึกพูดกับเจ้าภาษาจริง ๆ ที่สำคัญนะฮะหนังสือ 4 เล่มดีไซน์น่ารักมาก เล่มเล็กพกพาสะดวกไปไหนมาไหนก็ง่ายค่ะ ใครๆเขาก็ใช้กันนะฮะรับรองว่าหนังสือครูดิวทุกเล่มเนี่ยมีเอาไว้ติดตัวนะฮะไม่ตกเทรนด์แน่นอนค่ะ ใครสนใจก็คลิกลิงก์ข้างล่าง แล้วสั่งซื้อได้เลยนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอบคุณมากทุกคนที่ฟังจนจบ รับรองว่าภาษาอังกฤษเราจะเก่งขึ้นมากแน่นอน ถ้ากลับมา revisit นะฮะกลับมาที่จะฟังอีกรอบหนึ่งค่ะหลาย ๆ ครั้งไปเลยค่ะจนเราจำทุกคำได้นะคะ ก่อนจากกันค่ะ อย่าลืมนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะหรือว่ากดไลค์แชร์ซับดิ่งให้กูดีหน่อยนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในพอดแคสต์ครั้งหน้า See you in the next one. บ๊ายบายค่ะ
Open ดูเรียน เย้